เรื่อง ยาเสพติด ความรัก คือยาเสพติด ความโลภ คือยาเสพติด ความโกรธ คือยาเสพติด ความหลง คือยาเสพติด ความอิจฉา คือยาเสพติด ความเห็นแก่ตัว คือยาเสพติด ความโกหก คือยาเสพติด ความสุข คือยาเสพติด ความบ้าอำนาจ คือยาเสพติด ตัณหา คือยาเสพติด การเกิด คือยาเสพติด มนุษย์ เสพติดกิเลสมานานแสนนาน จนยากจะถอนตัว หันไปทางไหนก็กิเลส ทำอะไรก็กิเลส จนบางครั้ง แยกไม่ออกว่า อะไรคือกิเลส อะไรไม่ใช่กิเลส ดังนั้น เราจึงต้องเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่าง กิเลส เป็นเหตุให้หลุดพ้นจากกิเลสก็มี เพราะความอยากหลุดพ้นไปจากกิเลส จึงทำให้มีความตั้งใจ ปฏิบัติ บำเพ็ญเพียร จนหลุดพ้นไปจากกิเลสในที่สุด ยาเสพติด เป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิตย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่น ถือมั่น